คำแนะนำง่ายๆสำหรับการเปลี่ยนจิตใจที่เป็นเท็จให้เป็นจิตใจที่แท้จริง จิตใจของมนุษย์ได้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร และเราจะทำจิตของเราให้ว่างได้อย่างไร จิตใจของมนุษย์ได้ถูกสร้างขึ้นเช่นเดียวกับกล้องถ่ายรูปถ่ายภาพ เช่นเดียวกับที่กล้องถ่ายรูปบันทึกวัตถุเป็นภาพถ่าย คุณก็บันทึกทุกอย่างที่คุณมีประสบการณ์ไว้ในใจของคุณเป็นภาพถ่ายเช่นกัน คุณบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีประสบการณ์ไว้ในใจของคุณผ่านทุกสัมผัสของคุณทางดวงตาจมูกปากหูและผิวหนัง ตอนนี้ปิดตาของคุณและพยายามจำดอกไม้ มันเกิดขึ้นหรือไม่ นั่นคือภาพที่คุณบันทึกไว้ในใจของคุณ ครอบครัวของคุณที่คุณได้รู้จักตั้งแต่วัยเด็กได้ถูกบันทึกไว้เป็นภาพถ่าย การโต้เถียงกับเพื่อนๆ ความทรงจำของความรักครั้งแรก ความเครียด ความวิตกกังวล และช่วงเวลาที่เจ็บปวดเหล่านั้นเป็นเพียงภาพในจิตใจของคุณเท่านั้น เป็นภาพจากจิตใจของคุณเองที่ทำให้คุณเครียด เป็นภาพจากจิตใจของคุณเองที่ทำให้คุณเครียด และคุณไม่เคยหนีพ้นจากโลกจิตใจของคุณเลยจนถึงบัดนี้ การเปลี่ยนจิตใจที่เป็นเท็จให้เป็นจิตใจที่แท้จริง คือขจัดภาพถ่ายเหล่านั้นออกจากจิตใจของคุณ ผ่าน 7 ขั้นตอน โดยคุณสามารถมองย้อนกลับไปในชีวิตของคุณและโยนภาพเหล่านั้นทิ้งไปทีละใบ ยิ่งคุณโยนภาพถ่ายในจิตใจทิ้งออกไปมากเท่าใด คุณก็จะรู้สึกเบาสบายและสงบมากขึ้นเท่านั้น คุณจะเห็นตัวตนที่แท้จริงและสามารถเข้าใจหลักการของโลกได้ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขโดยปราศจากความเครียดและความวิตกกังวล วันที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณเริ่มต้นขึ้นแล้ว ขอให้เพลิดเพลินกับการทำสมาธิแบ่งปันความสุขของคุณ